สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกท่านวันนี้ผมจะพามา ดูแนวทาง วิธีแก้ อาการพวกยางที่มันงัดยากๆอ่ะ อย่างเช่นไอ้พวกยางขอบ14หรือว่าเป็นพวก ขอบ17แต่เป็นยางเล็กหรือว่ายางทั่วไปเลยที่มันงัดยากๆที่มันงัดไม่ค่อยได้ ผมจะมาดูวิธีการทำให้มันงัดง่ายวิธีการงัดวิธีการเสียบเหล็กงัดยางแล้วก็การเลือกใช้เหล็กงัดยาง อันนี้สูตรใครสูตรมันนะไม่ได้บังคับ มาดูกันเลยขั้นตอนแรกคือ ปกติยางเราปล่อยลมหมดแล้วก็จริงอ่ะแต่เห็นไหมกดปลดไปข้างในยางในมันก็ยังมีลมอยู่นะ เราต้องทำการนี่ก่อนเลยใช้ตัวนี้ครับ หรือใช้จุกลมมันก็ได้จุกลมมันก็มีมาให้เราพลิกอีกด้านหนึ่งอ่ะแล้วก็เสียบเข้าไป ในวาล์วลมเนี่ย แล้วก็หมุน เอาไอ้ตัวนี้มันออกมา ได้ยินเสียงไหมเพื่อน ทุกครั้งที่เราเสียบเหล็กงัดยางว่าเราออกแรงกดยางเพื่อจะให้มันเสียบอะไรง่ายๆอย่างเงี้ย ลมที่มันอยู่ในยางในอ่ะมันก็จะออกมา มันจะไม่โดนกักเหมือนกับเราไม่ได้ปลดวาล์วนี้ออก นึกออกนึกภาพยัง ยางในมันรั่วมันก็จริงอ่ะแต่ในตัวยางในมันก็ยังมีลมหลงเหลืออยู่มีช่องว่างอยู่ มันไม่สามารถทำให้ยางนอกมันลงไปได้เต็มที่เนี่ยนะพอปล่อยออกปุ๊บเนี่ย ขอบมันสามารถไปได้ขนาดนี้เลย เนี่ยทุกครั้งที่กดลมก็จะออกตรงนี้เลยมาแล้วมาดูวิธีการเสียบเหล็กงัดยาง อันดับแรกเริ่มเสียบจากฝั่งจุกลมเลย เพราะเวลาเรางัดอะ ฝั่งเนี้ยมันจะยุบเข้ามา เนี่ยพอเราเริ่มออกแรงงัดใช่ไหมฝั่งเนี้ยมันจะยุบให้มันได้ แต่เกิดเราไปงัดฝั่งนู้น ฝั่งเนี้ยมันยุบไม่ได้เพราะว่าจุกลมฝั่งเนี้ยมันจะแข็งยางมันจมลงมาในขอบกระทะไม่ได้ แล้วที่ผมใช้ผมจะใช้นี่ หนาตัวบางตัวอันดับแรกเราเปิดด้วยนี่ก่อนเลย ตัวหน้า เพื่อจะทำให้งายางมันขึ้นมาจากขอบ เหล็กงัดยางมันจะเป็นด้านโค้งอย่างนี้ปึ๊บเอาด้านโค้งอ่ะวางลงที่หน้ายาง ให้เป็นท่านี้ เราใช้ตัวนี้เดี๋ยวนะเสียบไม่ได้เสียบเข้าไปตรงๆนะ เราต้องเสียบเข้าไปท่านี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก่อนเดี๋ยวดิสคด ลืม เอาใหม่ ถ้าเกิดเป็นกระทะสีก็หา อะไรรองหน่อย แล้วเราก็เปลี่ยนมาใช้ตัวใหญ่ เฉียงเข้าไปท่านี้ แหงนขึ้นเหมือนเดิม เฉียงเข้าไปมันจะเสียบง่ายฝ่า เฉียงเข้าไปตั้งแต่ตรงเนี้ย ตั้งแต่รอยที่มันปิ้นเนี่ย ไม่ได้ไปเฉียงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยเข้า ไกลๆหน่อยเกะกะ <laughs> พอหลุดตรงนี้ไปได้ก็ง่ายแล้ว อย่าไปเอาด้านที่มันเป็นอย่างนี้ลงเด็ดขาดนะ มันจะยิ่งทำให้งัดยาก เราต้องใช้ด้านที่เป็นท่าแหงนขึ้นตลอด แต่พอเราปลดวาล์วลมนี้ออกปุ๊บเราจะเกี่ยวยางออกง่าย เห็นอะไรไหม เห็นไหมแค่จับยางเห็นไหม เห็นปะ เนี่ยดูนะ เนี่ยข้างในยางมันมีล้มถ้าเกิดเราไม่ปล่อยออกมันจะงัดไม่งัดยากครับ เนี่ยประมาณนี้ครับฝากไว้ด้วยครับชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจผมด้วยเพื่อคลิปดีๆต่อไปคลิปเทคนิคงานเอาตัวรอดจากไอ้พวกปัญหาเกี่ยวกับรถเนี่ย ผมจะมานำเสนอเรื่อยๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ